ไปได้สวยมุกดา นรินทร์รัตน์ยอมรับรักกับไฮโซหมื่นล้านหัวใจสีชมพูแต่ยังไม่พร้อมเปิดภาพคู่ไม่มีใครกดดันกันและกันข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวหลังจากเคยยอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจกับสิทธิศรีชวาลาทายาทหมื่นล้านแห่งอาณาจักรฟิโก้กรุ๊ปล่าสุดนางเอกสาวมุกดา นรินทร์รักษ์ก็ออกมาอัปเดตสถานะหัวใจในงาน Grand Opening Brand Ambassador Uranus Clinic ที่เดอะมอลล์ไลฟ์สไตล์บางกะปิเผยความสัมพันธ์กำลังไปได้สวยแบบค่อยเป็นค่อยไปบอกเลยว่าหัวใจตอนนี้กำลังชมพูสุดๆหัวใจ happy ค่ะตอนนี้อย่างที่บอกไปว่าเราก็มีคนที่เราคุยแล้วก็ศึกษาอยู่ตอนนี้เราก็ยังคุยกันอยู่ก็ไปในทางที่ดีหัวใจก็ชมพูค่ะถามว่าจะได้เห็นหน้าตาเขาเมื่อไหร่จริงๆก็ได้เห็นกันอยู่แล้วนะคะว่าเขาเป็นใครแล้วเวลาที่มุกไปไหนตัวมุกเองก็ไม่ได้ปิดไม่ว่าเราจะไปกินข้าวแต่ด้วยความที่เราไม่ได้ถ่ายรูปหรือพูดออกมาตรงๆจริงๆจังๆขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆแล้วตัวมุกก็เป็นคนที่ค่อนข้างชอบความสงบแล้วก็ไม่คือมันจะเป็นนิสัยส่วนตัวอาจจะไม่ได้เปิดหรือบอกใครมากมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันไหมมุกดาบอกว่าไม่มีค่ะถ้าชีวิตประจำวันจริงๆเราก็ไปข้างนอกกินข้าวเจอคนในร้านอาหารก็จะปกติก็ไม่ได้ทำเป็นว่าเราไม่รู้จักกันนะคะไม่ได้ใส่หมวกใส่แว่นเราอะปกติเลยแค่เราอะไม่ได้โชว์ภาพมันออกมาว่าไปกินข้าวด้วยกันคนก็จะไม่ค่อยเห็นมุกใน part ที่มีแฟนมุกดาบอกว่าเขาก็จะซุบซิบกันว่าใช่หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าที่เป็นข่าวหรือเปล่าก็อาจจะแอบสงสัยเพราะเวลาที่หนูออกไปข้างนอกนะหนูก็จะชิลมากนะสดชิลเลยค่ะคนก็จะมีความแบบใช่หรือเปล่านะคุ้นๆนะเราก็จะได้ยินตลอดแต่ไม่ได้ปิดค่ะก็อย่างที่บอกว่าหนูค่อยๆเป็นค่อยๆไปถามว่าเราพูดมาตรงๆขนาดนั้นไหมเราก็ยังแต่เรา happy ไหมเราศึกษากันอยู่จริงๆนะตอนนี้สบายใจค่ะกับความสัมพันธ์นี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่รีบร้อนแล้วก็ไม่ได้มีใครกดดันซึ่งกันและกันก็เป็นตัวเองได้แบบ 100% ต่อหน้าที่การงานเราถ้าเปิดตัวแฟนจะมีผลกระทบไหมมุกดาบอกว่าถามว่าผลกระทบมีไหมก็คงมีนิดหน่อยแต่หนูว่าเอานิสัยตัวเองดีกว่าว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตัวมุกเป็นคนที่ไม่เปิดเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วแต่ถามว่าเราพูดออกสื่อไหมว่าเรามีรับรองเราพูดแน่นอนแต่ด้วยนิสัยเราแค่เป็นคนที่ไม่ชอบเปิดเฉยๆแต่หนูว่าทุกคนเข้าใจค่ะการทำงานของเราชัดเจนเราก็เต็มที่มากๆคืออยู่ตรงนี้เรายังมี character ที่เราต้องเล่นแล้วก็ต้องเจอกับบุคคลอื่นๆอีกมากมายฉะนั้นก็ดีใจคือเป็นแฟนทุกคนก็พยายามเข้าใจในมุมมองของการทำงานมากขึ้นว่าอันนี้คืองานอันนี้ในส่วนของงานแล้วก็ support เราไปในทิศทางไหน แต่แฟนๆหลายคนก็อินบทละครมากกว่าชีวิตส่วนตัว มุกดาบอกว่าก็รู้สึกดีเหมือนกันที่คนอินไปในทิศทางนั้น ก็เต็มที่กับงานเราจริงๆ เราอยากให้ผลงานเราออกมาดี ถ้าแฟนรักเราแล้วก็จิ้นในละครเราก็แฮปปี้ แสดงว่าเราสองคนมีเคมีที่ตรงกัน ทุกคนรักเราในตัวละครนั้นแล้ว มันจะต้องมีฤกษ์มียามในการเปิดตัวไหม มุกดาบอกว่าคือตลอด 10 ปีไม่เคยมีเลยนะคะ หนูว่ายากมากด้วยนิสัยตัวหนูคือหนูเป็นคนแบบนี้จริงๆ ถามว่ามันมีภาพหลุดจากคนอื่นหนูไม่ได้ซีเรียส หมายถึงคนที่ได้เจอเราข้างนอก แต่ว่าถ้าจากตัวหนูอะหนูอาจจะต้องยากค่ะ หนูก็คือ introvert จัดๆเลยค่ะ แต่ลุ้นได้ไหมลุ้นได้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ